Hi Bear Family Welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Genshin Impact อีกแล้วนะทุกคน วันนี้พี่จะพาน้องๆไปแก้
運命のささやきが聞こえる。
puzzle ของ Rinzou นะทุกคน
私の名を呼んでいるわ。
งงเลยดิ puzzle Rinzou คืออะไร เอาเป็นว่าพี่จะเรียกมันว่า puzzle แมวดีกว่า มันชื่อ puzzle Rinzou แต่พี่จะเรียกมันว่า puzzle แมว ก่อนอื่นให้น้องๆ warp มาที่เกาะ วาทาซุมินะทุกคน ใช่ไหมมันชื่อวาทาซุมิไหมโอเค warp มาที่วาทาซุมินะทุกคน warp มาที่จุดนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปถ้ำข้างล่างนี้กัน โอเค ตามพี่มาเลย ตามพี่มา ตามพี่มา พอน้องๆเข้าถ้ำมาแล้ว น้องๆจะเห็นสมุดเล่มนี้ใช่ไหม ขอเก็บไปนี่ก่อน งก สมุดเล่มนี้คือบันทึกของกองโจรสลัดล่าสมบัตินะทุกคน อ่านเลย เขาจะบอกว่า มันมีสมบัติของ Rinzou ซ่อนอยู่นะทุกคน ก่อนอื่นเลยให้น้องๆสมบัติของ Rinzou ดูยังไงใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูนะ มาตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ พี่ว่าเริ่มจากตรงนี้คือดี น้องๆมาที่ตรงนี้นะทุกคน ขออภัยที่แกเมื่อกี้ด้วยนะ พอดีพี่อัดต่อเนื่องนะ โอเค น้องๆว้ามาตรงนี้แล้วก็ มาที่นี่นะ จุดแรกคือตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวพี่จะ เอาให้ดูชัดๆ นี่คือ จุดของสมบัติ Rinzou ที่อยู่ทั้งหมดเลยนะทุกคน ทั้งหมดนี่เลยนะ ให้น้องๆมาที่จุดแรกตรงนี้ก่อนนะ โอเค ป่ะ
うん。
ตรงนี้ไหม นี่ น่าจะตรงนี้ นี่ข้างล่างเนาะทุกคน เห็นปะ มันใช่แมวปะวะ พี่มองยังไงให้มันเป็นแมวได้วะ <laughs> โอเคขอโทษ เอาเป็นว่าเรียกกลับมาเรียกมันว่าสมบัติ Rinzou แล้วกันนะ สมบัติ Rinzou ก็คือจุดที่จะมีสัญลักษณ์อย่างนี้นะทุกคน โอเค พอน้องๆมาถึงจุดสัญลักษณ์ปุ๊บ เนี่ย ที่นี่ถูกขุดไปแล้วนะ กองโจรล่าสมบัติพวกนั้นมันน่าโมโหมากเลยนะทุกคน เฮลโอเค ไปที่จุดต่อไปนะทุกคน จุดตรงนี้นะ ใกล้ๆ teleport จุดนี้ teleport ไป จะมีทั้งหมด 9 จุดด้วยกันนะทุกคน โอเค โดดลงไปเลยจ้า หาตรงที่เหมือนจะเป็นสมบัตินะทุกคน แล้วก็สัญลักษณ์ของ Rinzou ด้วยนะ นี่ไง เจอแล้วจ้า สัญลักษณ์สมบัติ Rinzou นะทุกคน ที่นี่ก็ถูกขุดไปแล้ว ทำไมเราถึงได้มาช้าขนาดนี้นะ โอเค เราจะไปจุดที่3กันแล้วนะทุกคน จุดไหนเราไปแล้วเราเอาออกด้วยนะ เดี๋ยวสับสน โอเค วาร์ปกลับขึ้นมาทุกคน ไปจุดที่3กันนะ พี่ไม่ได้จะตาม ซีไลน์ไปนะ พี่พลาดไปโดนมันเฉยๆ โอเค พอน้องๆมาถึงปั๊บ มันน่าจะอยู่แถวๆน้ำตกเนี่ยแหละ เราก็จะโดดลงไปหานะทุกคน ลินโซจ๋า นี่ไง นี่คือ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ๊ยเจ็บ เขาบอกว่า กองสมบัติมันทำไว้นะทุกคน สัญลักษณ์ของลินโซ ขุดขึ้นมาเราจะได้กล่องมา1กล่อง เดี๋ยวได้กี่ Primogem ไปดูที่หน้าปกนะทุกคน
運命が我をここに呼んでいる。
โอเค เสร็จแล้วนะทุกคน ไปจุดที่4กันต่อเลยนะ จุดที่4อยู่ตรงนี้ บินลงมาเลย บินลงมาเลย โอเค น้องๆหมุนกลับ หาจุดที่เหมือนจะเป็นหลุมสมบัติก็คือข้างล่างนี่นะทุกคน โดดลงมาน้องๆจะเห็นสัญลักษณ์ของลินโซ่ หาจุดขุดเลย ขุดได้มาอีกเป็นกล่องที่2นะทุกคน
我が祝福の。
พอเสร็จแล้ว ก็มาที่จุดนะ จุดนี้เป็นจุดที่3 เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 จุดที่5ทุกคน ถึงปะวะ ไปทางเนี้ย น่าจะถึงแหละ น้ำตกมันอยู่ด้านล่าง มันจะอยู่ตรง ระหว่างน้ำตกนะทุกคน น้องๆค่อยๆบินหาเนาะ พี่ก็จะบินหาไปพร้อมน้องๆ อยู่ที่รากไม้ นั่นๆๆๆ เห็นไหม สัญลักษณ์ลินโซ่ทุกคน โอเค จุดที่4ขุดเลยจ้า
荒れ狂う世界に眠る宝よ。
กล่องที่ 3แล้วนะทุกคน โอเค จุดที่4ได้มา3กล่อง เสร็จแล้วจุดที่5จุดที่5แล้วนี่หว่า 1 2 3 4 5 ได้มา3กล่อง เราพลาดไป2กล่องเนาะ ถูกขุดไปแล้ว จุดที่6กับ7จะอยู่ใกล้ๆกันนะ เดี๋ยวเราไปจุดที่6กันเลยดีกว่าเนาะ ไม่ใช่กล่องนั้น อย่าเข้าใจผิด นะทุกคน นี่ คือจุดที่6ขุดตรงนี้นะทุกคน ก็จะได้มาอีก1กล่องเนาะ
運命が我をここに呼んでいる。
แล้วก็ เป็นกล่องที่4แล้วใช่ไหม โดดลงมาทุกคน นี่เห็นไหม สัญลักษณ์ลินโซ่ทุกคน อันนี้เป็นจุดที่7
あ？
กล่องที่5ถูกขุดไปแล้วจ้า เป็นเหลือ4กล่อง <laughs> โอเค เราได้2กล่องนี้ไปแล้ว เราก็เอาออกนะทุกคน ก็จะเหลือ จุดที่8กับ จุดที่9นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจุดที่8กันเลยป่ะ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น รู้สึกว่าลินโซจะ เอาไว้ด้านล่าง นะทุกคน โอเค นี่คือจุด ที่8เราก็จะได้ achievement ด้วยเกียรติของโจรสลัดนะทุกคน นี่ด้วยเกียรติของโจรสลัด ตามหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดของลินโซให้เจอนะทุกคนได้มาอีก5 Primogem ถึงแม้ว่า ตรงนี้มันจะถูกขุดไปแล้วก็ช่างมัน ถูกขุดไปแล้ว เสร็จแล้วให้น้องๆมาที่ จุดตรงนู้นนะทุกคนเห็นไหม ตรงนู้นอ่ะ จะมีกล่องอยู่ ป่ะ เนี่ยไอ้กองโจรพวกนี้แหละที่มันมาเอาของเราทุกคน มันคือของของเราเว้ยสมบัติในโวลนี้เป็นของพี่
これが運命です。運命よ、水面。
อย่าปล่อยมันไปเอาให้มันตาย
踊りなさい。
บ้านะ ล่วงหน้า ไม่ให้ ไม่ให้
相手を間違えたな。
ไม่ให้โผล่มาก็ตายโผล่มาก็ตาย ตายซะ ปาใส่ใครไอ้พวกปลาระเบิดไฟ ไอ้พวกปลาระเบิดขวด นี่ตายซะ บึ้ม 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 โอเค พอเสร็จแล้ว กล่องตรงนี้จะเปิดออกนะทุกคนน้องๆก็กด
この幸運を大切に。
น้องๆจะได้จดหมายของลินโซมานะทุกคนเห็นปะ กดผิดโทษที นี่นะทุกคนจดหมายของลินโซ นี่ ฟึบ จดหมายอันเนี้ยมันก็จะพูดถึงการเดินทางของลินโซนะทุกคน แล้วก็บอกว่าสมบัติของฉันเหรอ ฉันฝังเอาไว้ที่ถ้ำแล้วยังไงล่ะ พวกแกไปหากันเอาเองเลย นั่นแหละ มันลินโซหรือลูฟี่ก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นเนื้อหาใจความที่พี่สรุปแล้วก็อ่านออกมาได้นะ โอเค เราจะกลับมาที่ถ้ำนะ หลังจากที่เราครบ ทั้งหมด 9 จุดที่เราไปเนาะทุกคน มีกล่องสมบัติ 8 จุด แล้วก็มีจุดที่เราจะต้องไปเอาจดหมายของลินโซ ปึ๊บ กลับมาก็จะเจอที่ขุดมันขึ้นมา พีเซียสยังไงล่ะ รับนะทุกคน เราก็จะได้มาอีก
この幸運を大切に。
achievement หนึ่งเป็น2 achievement ในอันเดียวเลยนะ สมบัติแห่งท้องทะเลอันไกลโพ้น ได้รับสมบัติล้ำค่าของโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ท่ามกลางเสียงพร่ำเพ้อของพวกขี้เมานะทุกคน โอเค นี่คือตาสัญลักษณ์ของลินโซ เขาบอกว่ามันจะเป็น ของ สำคัญนะทุกคน เป็นของสำคัญที่ สำคัญสำหรับเขาแต่ไม่รู้ว่าสำคัญสำหรับคนอื่นหรือเปล่านะ เป็นสัญลักษณ์ของลินโซโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ทิ้งไว้เพื่อพิสูจน์ ถึงการผจญภัยอันยิ่งใหญ่นะทุกคน นี่ก็คือ puzzle ปริศนาโจรสลัดลินโซนะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า See ya!